ถ้ามองด้วยตาเปล่าคันนี้ คุณว่าเหมือนรถรุ่นไหน แต่ถ้าคุณมาสัมผัสกับตัวรถจริงๆ คุณจะรู้ว่าไม่ใช่ Rocco นะครับผม เดี๋ยวตามชม สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำรถนะครับกับแคมเปญพิเศษนะครับ แต่งฟรีแบบนี้นะครับ โดยนำรุ่นของ Prerunner Mid Auto นะครับ ในราคาคันนี้นะครับที่เป็นสีขาว Super White นะครับ 949,000 บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวจะบวกเพิ่มไป 7,000 บาทนะครับ คันนี้จะแต่งให้กับลูกค้าเลยนะครับ เป็น Rocco ทั้งแม็กนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปตามชมนะครับ แล้วก็แจ้งแคมเปญนิดนึงครับสำหรับเดือนนี้ก็คือ กลับมาทำดอกเบี้ย 0% นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดนะครับ ถึง 84 งวดนะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่อยากซับดอกเบี้ยเพิ่มอะไรก็ 72 งวด 60 งวดเราทำได้ครับผม แต่วันนี้เรามาดู detail ของรถคันนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับการแปลงรถคันนี้นะครับ ที่เราแปลงให้ลูกค้า ถ้าไม่รับดอกเบี้ยศูนย์แต่งให้ฟรีๆเลยครับ ตามชมเรามาดูจากด้านหน้าก่อนทำอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้านี่เปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วให้ลูกค้านะครับ ไฟหน้าเป็น bi-beam LED อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องอธิบายกันเยอะไปดูสเปคกันได้นะครับ ในเกรดรุ่นนี้จะเป็นเกรดรุ่นของ Mid Auto นะครับ เซ็นเซอร์หน้าจะมีมาให้ 2 จุดจากโรงงานโดยตรง ไฟตัดหมอกเป็น LED มีมาให้ ซุ้มล้อมีมาให้นะครับด้านข้าง กระจกมองข้างนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำให้กับลูกค้า ที่เป็นของรุ่น Rocco กันศาสตร์ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติม มือเปิดนี่ที่เป็นสีดำเพื่อตัว Rocco เนี่ยจะเป็นสีดำเราก็เลยทำให้กับลูกค้าเป็นสีดำเลยนะครับ เบ้าที่เป็น Kevlar ติดตั้งให้กับลูกค้า นี่ครับ roll bar ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติม เห็นไหม แถมเราจัดสติกเกอร์ที่เป็นคำว่า Rocco ของแท้ๆให้กับลูกค้าได้เลยนี่ฟืบโหพอเราเวลามองอย่างเงี้ยเรามองจากภายนอกจะเป็น Rocco เลยนะครับ เพราะว่ามันแต่งเหมือนมากครับ ใครมาก็แต่งเหมือนมาก แต่ถ้าเรามองสีเนี่ย Rocco ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นสีขาวมุก แต่อันนี้จะเป็นสีขาว super white ปกตินะครับ จากด้านหลังเปลี่ยนอะไรอีก นี่ครับแผงด้านหลังที่เป็นเหมือน Rocco เห็นไหม นี่อันนี้แผงเป็น Rocco มือ เปิดด้านหลังเป็นสีดำ ให้กับลูกค้า ตรงนี้จะเป็นติดตั้งเพิ่มเติมนะครับลูกค้าจะซื้อเพิ่มตรงนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่ของศูนย์แท้นะครับที่ติดตั้งกับลูกค้าให้นะครับแล้วก็ roll bar เฮ้ยแล้วก็ roll bar เนี่ยนะครับ กับ liner เราจะใช้ roll bar แบบ ที่สามารถวางบนกระบะได้นะครับแล้วก็ liner ที่ไม่มีขอบนะครับนี่เราติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมได้เลย ด้านท้ายนะครับเรามาดูเซ็นเซอร์ถอยมีมาจากโรงงานทั้งหมด4จุดนะครับกล้องมองหลังมีมาจากโรงงานให้นะครับ นี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์เราติดสวยงามเรียวๆเนียนๆอีกอันหนึ่งที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้า ก็คือแม็กครับ เป็นแม็กแท้นะครับนี่พร้อมด้วยยางที่เป็นรุ่น Rocco โดยเฉพาะเลยครับ ถ้าลูกค้าสนใจเราจัดแต่งให้ฟรีเลยนะครับนี่ทั้งหมดนี่เราแต่งให้ลูกค้าฟรีเลยนะครับถ้า ลูกค้าสนใจแต่งรถที่เป็นตัว Mid Entry อะไรก็แล้วแต่อยากแต่งเป็นรุ่น Rocco เรามีแพ็กเกจที่เป็นขายเฉพาะแบบรุ่น Rocco โดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูภายในกันบ้างครับได้ตกแต่งอะไรบ้างให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเชิญมือกล้องแพนไปฝั่งนู้นก็ได้ครับ สำหรับภายในนะครับถ้าเป็นรุ่น Rocco เนี่ยภายในก็จะเป็นดำ พวกแถบต่างๆจะเป็นสีดำลายเปียโนครับก็คือจะเงาปกติมีไฟสร้างบรรยากาศต่างๆแต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเกรดรุ่น Mid นะครับพอเปิดภายในมามันจะไม่เหมือนอีกครั้งนะครับกุญแจ อันนี้จะเป็น นี่ jackknife key ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นของ Rocco จะเป็น Smart Entry นะครับเป็น key ที่ตัวนะครับสามารถกดปุ่ม Push Start ได้นะครับผม ถ้าเราอยากได้ภายนอกเหมือน Rocco แต่ภายในที่ดูดุดันอยู่แล้วนะครับเราต้องซื้อตัว Mid ครับเพราะตัว Mid เนี่ย แคมเปญต่างๆนะครับสามารถที่เอามาแต่งให้กับลูกค้าได้แล้วอีกอย่างหนึ่งภายในเนี่ยหรูหรามากครับสำหรับตัว Mid นะครับ ก็อย่างเช่นเบาะหนังนี่ดูเลย เบาะหนังมีมาให้จากโรงงานพร้อมด้วยรุ่นนี้ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ด้านคนขับ พวงมาลัยที่ให้เป็นเกรดที่หุ้มหนังมาแล้วจับกระชับมือนะครับแล้วก็พร้อมด้ายสีเทาให้เข้ากับ ตัวรถนะครับหน้าจอเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอหน่อยนี่ เห็นไหมครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบเรืองแสงเลยครับมีลูกเล่นของ ตัว Hilux Revo ขึ้นมานะครับสวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับกล้องถอยหลังจะมีมาให้ครบหมดในรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็ที่ปรับก็เป็นใช้มือปรับปกตินะครับผม นะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับนะครับฟิล์มเราติดแบบเซรามิกให้กับลูกค้านะครับก็เป็นการรับประกัน7 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็น ฟิล์มเซรามิกที่ต้องบอกว่าเวลาที่อยู่ข้างนอกมันจะออกมืดหน่อยแต่เกิดเรานั่งจากด้านในไปข้างนอกมันจะดูสว่างมากนะครับ นี่ เห็นไหมมันจะดูสว่างกว่าที่มองจากด้านนอกเข้ามาเลย อันนี้เป็นฟิล์มรุ่นใหม่แล้วนะครับแล้วก็กล้องเราติดนี่ครับกล้องหน้าให้กับลูกค้า คุณจัดเซ็ตชุดนี้ที่แบบเอาชุดแต่งอะครับมันจะได้ครบหมดเลยครบคันนะครับเราขายแบบชุดแต่งมากกว่านะครับแล้วก็ดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะดูพิเศษให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น จะเอาดอกเบี้ยสูงจริงๆนะครับชุดแต่งเราจะไม่ได้แต่งให้กับลูกค้าแบบนี้นะครับมี2แพ็กเกจให้เลือกคือแพ็กเกจแรกก็คือสามารถ ซื้อรถแถมชุดแต่งแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับกับอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือซื้อรถนะครับใช้ แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาแนะนำแคมเปญดอกเบี้ย 0% ผ่อนได้นานสูงสุด72 งวดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสามารถเอารถรุ่นมิดนะครับ NT มาแต่งเป็น Rocco ได้นะครับโดยที่เราแต่งแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเราทำแถมให้กับลูกค้าได้เลยนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือลูกค้าสามารถที่จะเลือกดอกเบี้ยพิเศษหรือจ่ายเงินค่าตกแต่งแบบนี้มาเราก็ทำให้กับลูกค้าได้นะครับถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็วันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ